การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ เเรามีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามการทำการทุจริตแล้วก็การป้องกัน หัวใจของการที่จะต่อต้านในที่สุดก็คือการสร้างจิตสำนึก ร่วมกันนะฮะและกิจกรรมร่วมกันที่จะให้พลังหลายฝ่ายนะครับได้เห็นเรียกว่าปัญหาและโอกาสที่จะทำให้เกิดการทุจริตได้นั่นก็คือการเติมอะไรเรียกว่า อุณหภูมิแห่งความป้องกันที่เกิดขึ้นในทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับ ในหลายๆโอกาสนะครับเยาวชนนั้นจะเป็น หัวใจที่จะเป็น กลุ่มเริ่มต้นนะครับที่จะช่วยให้การทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่การเรียนไปจนถึงการไปประกอบอาชีพในอนาคตหน้าถ้าเขาได้มีเวทีแล้วก็มี กิจกรรมนะที่จะเป็นนวัตกรรมในการที่จะได้รับรู้แล้วก็ช่วยกันสร้างกลไกที่แข็งแรงก็จะเป็นเรียกว่าเป็นความสำเร็จนะครับของการต่อต้านและป้องกันการทุจริตนะก็คือนอกจาก โตไปแล้วไม่โกงนะไม่ทนแล้วเนี่ยต้องมีกิจกรรมนะที่ทำให้เห็นนะถึงช่องทางช่องว่างอันจะนำไปสู่การทุจริตได้นั้นการ ป้องกันที่ดีสุดก็คือ การได้รู้โอกาสแล้วก็ได้อุดช่องว่างนั้นนะครับด้วยการทำกิจกรรมและพฤติกรรมที่นะเชิงสร้างสรรค์
ในการทำกิจกรรมนะครับ เราก็จะมี นักเรียนหลายๆคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมทำให้เรานั้นเกิดความภาคภูมิใจว่าเราสามารถทำให้คนบางกลุ่มกลุ่มหนึ่งได้คุณรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน
ก็อยู่ด้วยกันทั้งสี่วันขอให้ ให้เวลาถามอีกสามนาที
อย่างแรกเลยต้องขอบคุณนะคะ ที่มีโครงการดีๆ แบบนี้ให้พวกหนูได้มาอบรมได้มาศึกษาค่ะ ตัวหนูเองเป็นเด็กชานเมืองค่ะ ไม่รู้ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับการทุจริตหรือไม่ทุจริตหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้ หลังจากที่ได้มาอบรมก็รู้สึกว่าสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่มีโครงการดีๆ แบบนี้มาให้พวกหนูได้ ได้มาอบรมได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
น่าจะนำไปใช้ได้ เพราะทุกวันนี้เวลา เวลาที่เด็กเขาเรียนหนังสือ เกิดทำอะไรที่ที่ผิดไปนิดนึง ถ้าครูถามว่า เราอบรมอะไรมาความซื่อสัตย์มีไหม เขาจะหยุดคิดปั๊บ และนี่คือสิ่งที่กระตุ้นแล้วก็ปลูกฝังเขา ให้ให้มีจิตสำนึกว่าเราเป็นแกนนำจะต้องทำตัวให้ถูกต้อง ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คิดว่านะคะหลังจากที่จบป หก ไปแล้ว สิ่งที่เขาได้รับความรู้ได้อบรมมาและได้ฝึกปฏิบัติมานี้ จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเต็มความภาคภูมิใจของเขานะคะ เพราะว่า การบอกเสมอว่าการเป็นแกนนำเป็นผู้นำต้องเป็นตัวอย่างดีๆให้กับน้องๆ เพราะฉะนั้นการที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็จะทำให้เขา เป็นคนดีของสังคมในอนาคตค่ะ
ส่งผลให้เด็กๆเขามีความภาคภูมิใจในผลงานของเขานะคะที่เขาได้ นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ภายในโรงเรียนนะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะฝึกให้เขาเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบฝึกให้เด็กกล้าแสดงออกฝึกให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็ฝึกให้เด็กได้ทำงานเป็นทีมก็ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับโครงการดีๆตรงนี้
แต่พอกิจกรรมตรงนี้เข้ามาเราได้นำกิจกรรมนี้ไปจัด ภายในโรงเรียน ผลปรากฏว่าได้รับแรงกระตุ้นจาก นักเรียนและก็รวมทั้งตัว บุคลากรก็คือครูในโรงเรียนด้วยบอกว่ากิจกรรมนี้ทำให้เด็กนั้นได้ตื่นเต้นได้สนุกสนานและอยากจะมีส่วนร่วมซึ่งทางโรงเรียนของเรานะครับที่นำไป ใช้ในโรงเรียนก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบนเวทีนะครับที่เป็นลักษณะของละครสั้นเป็นลักษณะของหนังสั้น หรือการเขียนป้าย รณรงค์โตไปไม่โกงลักษณะอย่างนี้ครูเขาก็เห็นด้วยนะครับว่าเฮ้ย เขาบอกมาว่านักเรียนนั้นให้ความสนใจดีมากพี่น่าจะจัดต่อเนื่องนะ ในลักษณะว่าจัดบ่อยๆ เด็กจะได้แสดงความสามารถแสดงไอเดียอะไรของเขา
น้องรู้สึกยังไงเมื่อแบบมีคนมาแซงคิวน้องอย่างเงี้ย
เสียใจแล้วก็น้อยใจ ของเราคนต่อไปแล้วนะคะ คุณเคยโดนแซงคิวไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ
ไม่ดียังไงคะ
มันเป็นสิ่งไม่ดีค่ะ มันเป็นการลัดคิวคนอื่นค่ะ
แล้วสำคัญที่สุดก็คือแก่นแท้ของโครงการนี้คือการสร้างคน ถ้าคนเป็นเรือ กิจกรรมนี้คือหางเสือ ที่จะประคับประคองให้ให้มนุษย์เราคนเราหรือว่าเด็กเยาวชนของเราเนี่ยเป็นคนที่มีกรอบในการเดินทางและมีทิศทางที่ชัดเจน ถ้าเขาไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่มี ความคิดที่จะแยกแยะดีชั่วผิดถูกออกไปจากตัวแล้ว ความรู้ที่เรียนมาเชิงวิชาการคงไร้ความหมาย ตรงนี้คือสิ่งที่ผู้อำนวยการมองเห็นว่า เป็นโครงการที่มีความสำคัญมาก และอยากให้อยากให้เด็กเขาได้มีโอกาสได้ก้าวต่อ นะได้รับองค์ความรู้ต่อยอดจากวิทยากรจากไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่มารับผิดชอบโดยตรงใน โครงการนี้หรือว่าหน่วยงานระดับกระทรวงทบวงกรม
นะครับถือว่าเป็นโครงการ
ที่
ที่ดีนะครับเนื่องจากว่าทำให้ เยาวชนของเราเนี่ย ได้มีการตระหนักนะครับแล้วก็เรียนรู้ ที่จะป้องกันนะครับในการทุจริตนะครับโดยโครงการโดยโครงการดังกล่าวเนี่ยได้มีการจัดทำกิจกรรม ต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับให้เยาวชนเนี่ยได้มีการเขียนโครงการนะครับ ให้เขาคิดว่าเขาจะสามารถที่จะช่วยป้องกันการทุจริตได้อย่างไรนะครับเป็นนักสืบ เพื่อป้องกันการคอร์รัปชันได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งการ ซึ่งจากเท่าที่ผมเห็นเนี่ย การดำเนินงานของของทางด้านทางกลุ่มนะครับก็ทำให้ น้องๆเยาวชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมจัดกิจกรรม ซึ่งเป็นที่น่าดีใจนะครับที่ว่าเห็นน้องๆเนี่ยมีการ ตื่นรู้นะครับเกี่ยวกับการป้องกันการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นนะครับ